ศึกษาชุมพรเขตหนึ่งดำเนินการพัฒนาคุณภาพ
ครูซ้อมบทอ่ะ <laughs> คุณครูซ้อมบทตื่นเต้นผู้ว่า อ๋อ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาภายในตัวเมืองจังหวัดชุมพร
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ
วันนี้นี่ บังเอิญเลยนะครับผมได้สังเกตเห็นคนแต่งผ้าชุดไทยกันเยอะแยะก็เลยลองตามเขาขึ้นไปในบนบริเวณของที่ประชุมในโรงแรม นะครับก็ได้เห็นภาพบรรยากาศของการมาร่วมประชุม
ผู้อ่านโรงเรียน
แล้วก็เห็นจัด เป็นบูธ เหมือนกับลักษณะนิทรรศการ อะไรสักอย่างนะครับ ก็ลองสอบถาม ก็ทราบว่าเป็นคณะครู อาจารย์ของทางเขตการศึกษาเขตหนึ่งจังหวัดชุมพรวันนี้เขามีงานที่จะให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด มอบเกียรติบัตรเกียรติคุณ ของการแข่งขันทักษะและของทั้งครูและก็ของนักเรียนนะครับ สิ่งที่ผมมาสนใจก็ในบูธต่างๆมากมายเลยนะครับ ก็อย่างเช่น บริเวณบูธนี้นะครับทางนี้ เมื่อกี้ผ่านมาผมก็ สัมภาษณ์เป็นหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> ในกิจกรรมต่างๆที่คุณครูได้จัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นครูมืออาชีพเลย นะ นี่ เออ <laughs> ตื่นเต้นกันใหญ่เลย เอาเอา <laughs> คุณครูก็ สบายใจพี่น้อง นะ ซ้อมบทอ่ะ <laughs> คุณคุณครูซ้อมบทตื่นเต้นผู้ว่า อ๋อ อ๋อนะครับ แอบซ้อมบทอยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> เอาเลยครับคุณครูซ้อมตามสบายครับ <laughs> ก็แต่งชุดไทยมาด้วยแล้วก็โอ้มาสวยเลยจริงๆนะวันนี้ผมเห็นเขาแต่งชุดไทย เนี่ยผอ.ก็แต่งสวยเลย <laughs> มาหยอกผอ.ซะอีก นะครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวกัลยาณารินค่ะ เป็นคุณครูจากโรงเรียนวัดดอนมะม่วงค่ะ ซึ่งได้ทำนวัตกรรมการสอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ซึ่งได้จะทำเกี่ยวกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในจังหวัดชุมพรทั้งหมดเลย ซึ่งจังหวัดชุมพรมีด้วยกัน แปด อำเภอ ก็จะได้รวบรวมประวัติศาสตร์ทั้งหมดของจังหวัดชุมพร โดยให้นักเรียนเรียนรู้ผ่าน คิว อาร์ Code นะคะ นักเรียนก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปแล้วก็เรียนรู้จะมีวิดีโอมีรูปภาพนะคะ เรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็สามารถเข้าถึงสถานที่ต่างๆได้ค่ะ
ทางโรงเรียน วัดหาดทรายแก้วบ้างนะครับ นั่งพับเพียบเรียบร้อยเลย ไทยๆเลยนะคุณครูนะ คุณครูจุดนี้ ไปได้รางวัลอะไรมาครับ
โรงเรียนไม่ได้รับรางวัลค่ะ แต่ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเน้นการจัดการกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีกระบวนการทางประวัติศาสตร์ มาบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยผ่านกระบวนการการจัดเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะบูรณาการกับหลายวิชานะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์ค่ะ
แต่ผมว่าวันนี้ ได้รับรางวัลจากช่องผมแล้วแหละ <laughs> นะผมมาถ่ายให้แล้ว นะครับ อัจฉริยะเกษตร ประณีตในโรงเรียนของทางโรงเรียนดอนรวบ ก็จะมีเรื่องของ การแต่งกายที่มาสวยงามเลยก็ให้มาชมของดอนรวบ
กำลังใจนะคะ
ดิฉันนางสาวภาวินีสุวพิษค่ะ
แล้วก็ให้แรงผลักดัน ไว้กับพวกเรานะคะปีหน้าเราก็จะเอาที่หนึ่งในทุกกิจกรรม
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนรวบค่ะวันนี้ มานำเสนอในส่วนของวัฒนธรรมถิ่นไทยดำนะคะของ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะได้เยี่ยมชมนิทรรศการนะคะ
ชุมชนดอนรวบนะคะซึ่งเป็นชุมชน
การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์นะคะ
ที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากจังหวัด
แล้วก็ขอเชิญ
เพชรบุรีนะคะเขาย้อยเพชรบุรีแล้วก็มาตั้งถิ่นฐานที่ดอนรวบนะคะบ้านดอนรวบนะ
ท่านประธานเครือข่ายนะคะ เข้าร่วมการเยี่ยมชมด้วย
ก็ประชากรส่วนใหญ่ก็อพยพย้ายถิ่นฐานมาแล้วก็
แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ
รวมทั้งมีปัจจุบันเนี่ยก็มีประชากรเนี่ยที่เป็นลาวโซ่งนะคะลาวโซ่งก็ประมาณ
ขอให้เบรกทางลงแรงนะคะ เริ่ม แห่เบรกนะคะท่านผู้อำนวยการผู้ว่านะคะในการ
หนึ่งพันคนนะคะก็มาอพยพถิ่นฐานรวมทั้งมีประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่นนะคะ
รับชมความสำเร็จ ของห้าโรงเรียนที่เราเอามานำเสนอให้กับทุกท่านในวันนี้นะคะท่านผู้อำนวยการกลุ่มยิ้ม
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมทางด้านการแต่งกายนะคะเสื้อผ้าการแต่งกายทั้งผู้ชายและผู้หญิงซึ่งมีความโดดเด่นนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ วันนี้ท่านสวยแล้วนะคะ
แล้วก็
ท่านผู้
วัฒนธรรมประเพณีเสนเรือนที่สำคัญนะคะเสนเรือนก็เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมเกี่ยวกับบูชา ผีบรรพบุรุษนะคะซึ่งเยาวชนรุ่นหลังนี่ยังอนุรักษ์อยู่นะคะรวมทั้งวัฒนธรรมทางด้านการกินนะคะอาหารก็อย่างเช่นการทำ ปลาจบนะคะแล้วก็ปลาร้าสับรวมทั้ง
น้องต้าคะขอ
อมผักนะคะซึ่งก็เป็น
รบกวนบอกพี่เลี้ยงเนี่ยส่วนความจะ
วัฒนธรรมทางด้านอาหารที่สำคัญนะคะก็ขอเชิญทุกท่านนะถ้ามีโอกาสก็คือ
เสิร์ฟเบรกท่านนะคะทำให้ท่านไปสักหน่อย
ร่วมชมวัฒนธรรมไทยทรงดำแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้จะมีงานวัฒนธรรมไทยทรงดำที่สำคัญของดอนรวบนะคะเป็นงานประจำปีเลยค่ะหนึ่งร้อยปีของวัดดอนรวบนะคะขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมชมกิจกรรมนี้ค่ะในเดือนเมษายนนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
คุณครูอุตส่าห์พกร่มมาพี่น้อง นะ ก็ประมาณหลายแล้วแหละ เท่าที่เห็นนี่หลายรูปแล้ว <laughs> น่าจะตื่นประมาณตีสามนะเนี่ยที่มาสวยยัง อ๋อตีสองนะอ่า
นั้นนะคะแต่เนี่ยหกโมงเช้า
โอ้โห <laughs> เขาแซวเพื่อนแหละเพื่อนครูด้วยกันตื่นตีสองพี่น้องร่มหนึ่งคันนี่ถ่ายได้ทุกคนในงานเลยนะครับ อ่า <laughs> ร่มพันเจ็ดแต่ว่าวันนี้ใช้คุ้ม นะครับ เอาถ่ายกล้องนี้ก็อยากถ่ายกล้องนี้ได้ครับ ถ่ายวิดีโอยิ้มได้นะครับ <laughs> นะครับบรรยากาศสนุกเลย <laughs> นะครับด้านข้างก็ action กันไป
เรือรบแล้วนะคะ
โอ้โห โอ้โหมีทีเด็ดเออเข้าไป
มาทั้งลำเลยนะคะท่านผู้ว่าเหมา
เข้าไปในเรือเลยนะครับ
สินค้ามาทุกโรงเรียนเลยนะคะที่นำมาวางจำหน่ายใน
ผมจะเข้าไปด้วยนะเนี่ย เออสนุกเลย มาดูครูที่เขาซ้อมบทเมื่อกี้นะครับ นี่ไง นี่เก่งเลย ซ้อมบทเมื่อกี้
โดยขั้นตอนแรกนะคะตั้งประเด็นสาระซึ่งโรงเรียนบ้านหาดไทรลีนะคะ
โอ้เก่งเลย เห็นไหม ว่าแล้วไม่ผิดหวัง ผมถ่ายการซ้อมบทเมื่อกี้ไม่ผิดหวังนี่เห็นไหม อืม นะครับ
ค่ะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวใน ตำบลหาดทรายลีค่ะต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะจะเป็นการแสวงหาแหล่งข้อมูลหลักฐานซึ่งจะมีการรวบรวมข้อมูลศึกษาข้อมูล
นักเรียนถูกใจ
ในท้องถิ่น
ถูกใจเลยนะครับก็เป็นบรรยากาศดีดีมาก นะครับวันนี้
ศึกษาจากอินเทอร์เน็ต
ดีมากๆเลย ผมเห็นเนี่ยโอ้ถ่ายไปเนี่ย ก็คือ โอ้รู้สึกตื่นเต้นไปตลอดเลย โอ้ยดีจริงๆโอ้ดีจริงๆดีเยี่ยมเลยดีมาก นะครับ มีความภูมิใจนะครับในแวดวงการศึกษาที่ เอ่อสร้างสีสัน <laughs> คุณครูก็บอกขอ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 ถ่ายถ่ายรูปหน่อย นะบรรยากาศดีเห็นไหม เห็นไหม คุณครูก็บรรยายผู้ว่า <coughs> ฟังนะครับ นอกจากสอนเด็กและสอนผู้ว่าได้ด้วยนะเนี่ยเออเออ เออ ตามถ่ายช่างกล้องหน่อย <laughs> ครับบรรยากาศ ชื่นมื่นเลย
มีความสำคัญนะคะคือมีอนุสรณ์
ที่ซ้อมบทเมื่อกี้ก็
น่าสนใจ
นะ คล่องเลยคล่องเลย นะครับอืมแอบดูอีกที
ของนักเรียนนะคะทีนี้กิจกรรมที่สามที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในท้องถิ่นนะคะก็จะเป็นกิจกรรม
โอ้เยี่ยมมากคุณครู แจ๋วเลย
กิจกรรมทำหนังสือเล่ม
มือกล้องของโรงเรียนนะเนี่ย
นำเสนอประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
ผู้ว่าก็เพิ่งย้ายมาใหม่นะครับ แล้วก็มาครั้งนี้ก็เรียนรู้ชุมพรจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งชุมพรเลยคุณครูก็บรรยายอะไรต่างๆเอาเด็กบ้าง สวัสดีค่ะ <laughs> นะครับ นี่ก็เป็น แบบทดสอบที่ดีเลยเอาลองดูต่อหน้าผู้ว่าดูบ้าง ว่าหนูจะประมาหรือเปล่า <laughs> นะครับ <laughs> เออมันลืมแล้วครับ <laughs> ผู้ว่าหนูลืมไว้ที่บ้านแล้ว <laughs> อ่า อ๋อภาษาอังกฤษด้วยนะ อ๋อ อืม เขานำเสนอประวัติศาสตร์ของ เสด็จในกรมหลวงชุมพรนะครับ อืม <laughs> โอ้ จากไทยเป็น เอาเป็นภาษาอังกฤษเลย นะครับ อันนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับผมนี่ไม่เข้าใจมึนหมดแล้วพี่น้องเลย นะแต่ผู้ว่านี่เข้าใจ ผู้ว่านี่เก่งอยู่แล้ว แต่ถ้าภาษาพม่านี่ผมโอ้โหชัดเจนเลย <laughs> นะครับเป็นสีสันเป็นเรื่องราวสนุกๆมาให้เห็นกัน แล้วก็ต้องมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก กันสักนิดนะครับ โรงเรียนก็มีผลิตภัณฑ์เอามามอบให้ผู้ว่า งานนี้นะครับก็ ขอฝากท่านผู้บริหารคุณครูและก็ลูกๆนักเรียนนะครับที่ทางช่องได้ ทำไว้ให้ ก็ฝาก ให้ได้เผยแพร่ไปในทางไลน์บ้างทาง Facebook บ้าง นะครับ ช่อง YouTube Nut เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เดิมทีก็อยู่ในแวดวงการศึกษานี่แหละครับนะ ตอนนี้กลายเป็นยูทูบเบอร์ไปซะละ เออ บรรยากาศ วันนี้สนุกเลย